รู้รักสุขภาพ ห่างไกลโรคกับกองสุขศึกษา ครอบครัวใส่ใจผู้สูงอายุ ลดเสี่ยงเลี่ยงโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่มาจากบุคคลในครอบครัวที่มีการเดินทางออกไปทำงานนอกบ้าน ทำให้เกิดการแพร่กระจายมาสู่คนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ถือเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงมากที่สุด เพราะมีภูมิต้านทานโรคค่อนข้างต่ำ ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายกว่าวัยอื่นๆค่ะ แล้ววันนี้เรามาฟังกันนะคะว่า ครอบครัวใส่ใจผู้สูงอายุ ลดเสี่ยงเลี่ยงโควิด สิบเก้า มีวิธีอย่างไรบ้างค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ปัจจุบันผู้สูงอายุแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดี กลุ่มนี้มักจะมีการทำกิจกรรมนอกบ้าน ซึ่งมีความเสี่ยงในการติดเชื้อค่อนข้างสูงนะคะ กลุ่มที่สอง กลุ่มติดบ้าน กลุ่มนี้จะมีความปลอดภัย แต่จะต้องระวังคนในครอบครัวที่อาจจะนำเชื้อจากภายนอกบ้านมาติดผู้สูงอายุได้ค่ะ และกลุ่มที่สาม กลุ่มติดเตียง กลุ่มนี้มีทั้งที่อยู่ที่บ้านและอยู่ในสถานพยาบาล ซึ่งเราควรเน้นให้ความสำคัญกับผู้ดูแลผู้สูงอายุ จะต้องมีการคัดกรองผู้ที่มาเยี่ยมและต้องล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยก่อนสัมผัสตัวผู้สูงอายุทุกครั้งนะคะ สำหรับการดูแลผู้สูงอายุในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แนะนำให้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง อาหารต้องสะอาดปรุงสุกใหม่ เลี่ยงอาหารรสจัด เน้นอาหารที่มีโปรตีนสูงและครบห้าหมู่ และอย่าลืมรักษาสุขภาพ ทำความสะอาดช่องปากหลังกินอาหารทุกครั้งนะคะ สอง ออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือเท่าที่ทำได้ตามสภาพร่างกายและสมองของผู้สูงอายุค่ะ สาม อารมณ์ หากิจกรรมที่ชื่นชอบ และมีความสุข ไม่ทำให้เครียด หลีกเลี่ยงบุหรี่ สุรา และยาเสพติด หากมีความเครียดให้ลองปรึกษาผู้รู้ใจ หรือการปรึกษาสายด่วนกรมสุขภาพจิต โทร หนึ่งสามสองสาม ค่ะ สี่ การพักผ่อน ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันนะคะ ห้า การเว้นระยะห่างจากสังคมนอกบ้าน ทั้งผู้สูงอายุและผู้ดูแลไม่ควรออกจากบ้านหากไม่จำเป็นนะคะ หก ผู้สูงอายุกลุ่ม หกศูนย์แปด หรือผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัว ควรเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ผู้สูงอายุเป็นผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ มีโอกาสรับเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่าย คนในครอบครัวและผู้ดูแลผู้สูงอายุ ไม่ควรนำเชื้อเข้าบ้านนะคะ สิ่งที่ควรปฏิบัติเมื่อกลับถึงบ้านคือ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทันที ถอดรองเท้าไว้นอกบ้าน อาบน้ำ สระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีก่อนทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้าน สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องการพูดคุยกับผู้สูงอายุ หากทุกคนในครอบครัวร่วมกันใส่ใจ ผู้สูงอายุก็จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข